หมูเชื่อ channel สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเล่าขานตำนานเครื่องรางของขลังไทย รวมไปถึงเรื่องราวแปลกประหลาดมหัศจรรย์ลึกลับ พันลึกต่างๆ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม คดไม้กาหลงรัง คดไม้กาหลงรังนั้นเป็นของกายสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เกรียงไกร ในร้อยในพันปีจึงจะเกิดขึ้นมาสักต้นหนึ่ง เกิดอยู่ในป่าอันเป็นดินแดนลี้ลับอาถรรพ์ ยากที่คนธรรมดาจะเข้าไปถึงหรือไปพบเห็นได้ง่ายๆ ปกติแล้วต้นกาหลงชนิดนี้จะมีนกกามาเกาะแล้วเหมือนต้องมนต์สะกดจนไม่ยอมบินจากไปไหนลืมลูกลืมคู่รักของมันไม่เป็นอันกินอันนอน แม้แต่จะออกไปหากินก็ยังไม่อยากไป คงหลงไหลในมนต์เสน่ห์เกาะอยู่ตามกิ่งไม้นั้น จนกระทั่งตายคากิ่งไม้กาหลงนั่นเอง บุรพาจารย์ท่านว่าเป็นต้นไม้ที่มีเทพธิดาแห่งสวงสวรรค์ลงมาจุติดูแลรักษาอยู่ เพื่อรอผู้ที่มีบุญบารมีมานำเอาไปใช้สืบทอดและบำรุงพระศาสนาต่อไป แต่หากว่าเมื่อถึงเวลาที่เทพธิดานั้นจะต้องกลับคืนสู่สวรรค์แล้ว แต่ก็ยังไม่พบผู้ที่มีวาสนาอันควร ก็จะอธิษฐานให้ต้นกาหลงนั้นยืนต้นตายพราย แล้วกลายเป็นหิน ซึ่งโบราณจารย์ท่านเรียกว่าคดไม้กาหลงรังนั่นเอง ส่วนผู้ที่สามารถพบเจอได้นั้นมักจะต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา มีศีล มีสัตย์ และมีวิชาอาคมแก่กล้า เนื่องจากว่าบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วยบริวารของเทพธิดาเฝ้ารักษาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพวกอสรพิษร้ายหรือภูตพรายต่างๆ ซึ่งถ้าหากคนผู้นั้นบุญบารมีไม่ถึงจริงๆ ก็มักจะเอาชีวิตไปเซ่นสังเวยในป่าอาถรรพ์แห่งนั้น ไม่มีโอกาสกลับออกมาสู่โลกภายนอกได้อีกเลย สำหรับอานุภาพของคดไม้กาหลงรังนั้น จัดอยู่ในขั้นสุดยอดของมหาเสน่ห์ มหารัก มหาหลง จังงัน โชคลาภ แคล้วคลาด กันภัยต่างๆ หากผู้ใดได้ครอบครองเป็นเจ้าของ ท่านว่าเป็นผู้ที่มีวาสนา และจะเป็นที่รักเสน่หาแก่คนรอบกาย อีกทั้งยังช่วยให้ทำมาหากินคล่อง เจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภดีนักแล ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสาระบันเทิงที่ทางช่องตั้งใจนำมาเสนอในคลิปนี้ ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องหมงจ้า Channel ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม และสวัสดีครับผม